3 4
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงของ Sport of the Day ครับประจำวันพฤหัสที่ 13 เมษายน 2566 ครับตรงกับวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งในช่วงแรกครับเราไปดูช่วงผู้ให้การสนับสนุนของเราครับ ผลิตภัณฑ์ไบนอกครับและน้ำยาบ้วนปากของ TPI ครับมีประสิทธิภาพสูงสามารถฆ่าเชื้อSARS-CoV-2ครับได้ 99% ภายใน 5 นาที และ 100%ภายใน 30 นาที ซึ่งได้ผ่านการทดสอบจากห้องทดลองของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล โดยเหมาะกับนักกีฬาหรือผู้ออกกำลังกายที่ต้องสัมผัสอาจมีความเสี่ยงที่ติดโควิดได้ ให้ใช้ไบโอนอกและน้ำยาบ้วนปากกินฆ่าเชื้อ โดยเอาไบโอนอกมาละลายน้ำหรือน้ำยาบ้วนปาก TPI มาพ่นเป็นไอฝอยแล้วสูดดม ให้ไอฝอยเข้าไปในปอดเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ ถ้าท่านติดเชื้อโควิด ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างตามที่แนะนำรับรองว่าเชื้อตายแน่นอน ครับต้องขอบคุณครับไบโอนอกแล้วก็น้ำยาบ้วนปากของ TPI นะครับสำหรับข่าวกีฬาวันนี้วันแรกครับก็ไปดูเรื่องของนางสงกรานต์กันก่อนนะครับว่า
ครับ
13 เมษายนครับปี 2566 นางสงกรานต์นั้นตรงกับวันศุกร์เดี๋ยวไปดูกันครับว่านางสงกรานต์นั้นนามว่าอะไรให้คุณอะไรกับประเทศในช่วงของสงกรานต์นี้กันครับ
ใช่ครับต้องทำความเข้าใจกันนิดนะครับท่านผู้ชมครับนางสงกรานต์นี้ก็มีอยู่7วันเหมือนกันเหมือนกับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับนางสงกรานต์ก็ทรงพระนามว่ากิมิทาเทวีทรงแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับเป็นการทรงพาหุรัดเรียกว่าทรงพาหุรัดด้วยทัดดอกจงกุลนีเป็นดอกไม้ที่หอมหวานมากแล้วใครเห็นใครก็ติดใจเพราะสวยส่วนเครื่องอาภรณ์ก็เป็นแก้วบุษบาคำนะครับแก้วบุษบาคำแต่งตัวสวยงามมากนะครับใครเห็นใครก็ชอบส่วนภักษาหารเป็นกล้วยน้ำ นะครับแล้วก็พระหัตถ์ขวานั้นทรงพระขรรค์ส่วนพระหัตถ์ซ้ายทรงพิณที่ดีดที่ฟังแล้วไพเราะเจาะใจนะครับ
ครับ
ส่วนการที่มาเสด็จมาในครั้งนี้มาเหนือหลังมหิงสาก็คือนั่งมาบนหลังควายโดยคณะทางด้านของโหราศาสตร์ของทางกรมทางวังนะครับก็ทำนายเป็นว่าข้าวปลาภักษาหารปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ครับ
นะครับก็ยังไงก็ช่วงสงกรานต์ปีนี้ครับ ประชาชนคนไทยผู้ชมทางช่องสุวรรณภูมิครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านโดยทางสวัสดิภาพแล้วก็เดินทางกลับมาครับทำงานกันในช่วงวันจันทร์นะครับที่ 17 เมษายนนั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของกีฬาวันนี้ครับเราไปเจาะลึกครับ ความหลังของ2นักสอยคิวไทยซึ่งเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนาน
อืม
นะครับต่างกันเพียงแค่ปีเดียว
ใช่ครับ
นะครับเป็นการพบกันระหว่าง นพดลนพจรหนูดาวดึงส์
ครับ
นะครับซึ่งหนูเนี่ยแก่กว่าต๋อง1ปี
ครับ
นะครับในขณะที่ต๋องวัฒนาภุบอ้อมเนี่ยนะครับต๋องซิชอยเนี่ย นะครับปัจจุบันก็53ปีแล้วแต่ทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ในวงจรชีวิตของกีฬาสนุกเกอร์
ใช่ ทุกวันยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ซึ่ง
ครับ
คลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณทางอยู่สนุกเกอร์ด้วยนะครับที่นำคลิปเรื่องราวของ2เพื่อนเกอร์ในวงการสนุกเกอร์อย่างหนูดาวดึงแล้วก็ต๋องซิชอย
ครับ ครับ
มาพูดคุยกันเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาพูดอะไรกัน
อืม
มีอะไรที่เป็นเนื้อหาสาระที่เราอยากรู้กันบ้างครับเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับ
เอาแมตช์แห่งความทรงจำดีกว่าเพื่อนที่เพื่อนคิดว่าเพื่อนยังจำติดตาตลอดเลยดีกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้แมตช์เดิมพันแมตช์แรกเพื่อนเลย เรากับหนูนี่ โต๊ะไหนวะเพื่อน
น่าจะเป็นที่เรือนไทยสมัยก่อนเรือนไทย
เรือนไทยนะ แล้วมีเหตุการณ์ไหนมั้งที่หนูคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้น้ำตาตกในมีบ้างไหม
ไม่กล้ามองเพราะเห็นแล้วมันได้ยินเสียงตึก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 
วงการเพื่อนคิดว่าวงการมันจะดีขึ้นได้ดีขึ้นกว่านี้ไหม สวัสดีครับคุณหนู เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดผมวันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆ มาชมรายการ Table Memory ที่โต๊ะหนูชื่อโต๊ะชื่ออะไรเพื่อน
นายสนุกเกอร์ครับซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย9
นายสนุกเกอร์ อ๋อเป็นของใครของพี่หน่อยเนาะ
ของพี่หน่อยครับ
ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ9นะครับ
ครับ
เล่นมาที่นี่มากี่ปีแล้วเพื่อน
อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นก็ทำโต๊ะสนุกอยู่ข้างๆครับตอนนี้โต๊ะปิดช่วงโควิดนะครับก็เลยมาซ้อมตรงเนี้ยประจำ
นี่เป็นรายการ EP แรกเลยประเดิมเลยก็อยากจะนี่เลยครับเพื่อนรักผม เราเล่นกันมาก็โอ้โห หนูนี่เล่นมาพร้อมกับผมหนูนี่จะอายุมากผม2 ปีนะครับผมอ่อนสุดหนูแล้วก็เต่าหลังสวนแล้วก็มีแต่รุ่นใหญ่ๆนะ
ใช่
อ้าวยืนคุยกันธรรมดามันก็ไม่ตื่นเต้นฮะต้องขอมารื้อฟื้นกันนิดนึงนะหนูนะเราลองขึ้นเล่นไปด้วยคุยไปด้วยขอช็อกด้วยเพื่อนมีช็อกอีกไหมเดี๋ยวช็อกนี่
อันนี้
คนดูผมเนี่ยรู้จักเพื่อนผมคนนี้มาเกือบ40 ปีรู้ว่าหนูเป็นยังไงอะไรกันแต่ว่าหนูคิดว่าหนูดาวดึงเป็นคนยังไง
ผมก็ง่ายๆก็อยู่ของผมจะไม่ค่อยไปยุ่งกับใครบางทีเราก็อยู่ส่วนรวมมากมันก็ปัญหาเยอะผมก็ไม่อยากก็อยู่ของผมอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายใครดี
หนูเขาก็จะอยู่ตัวเป็นส่วนตัวนิดนึงนะเพื่อนแทงได้เลยแทงได้เลย จุดกำเนิดของหนูนี่เล่นเริ่มจากโต๊ะไหน
แถวโต๊ะวัดดาวดึงส์นู่นใช่
วัดดาวดึงก็อยู่แถว
แถวปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้านะครับแล้วก็
ใช่
เล่นมา แล้วหนูคิดว่าโต๊ะสภาพโต๊ะสมัยก่อนกับสมัยนี้เป็นไงแตกต่างกันเยอะไหมหมายถึงว่าสภาพโต๊ะสถานที่นะ
สถานที่แตกต่างดีสมัยก่อนโต๊ะพัดลมก็โต๊ะพัดลมตั้งเริ่มแรกเลยโต๊ะพัดลมซะส่วนใหญ่พอโต๊ะไหนเริ่มติดแอร์ก็จะดูดีหน่อย
ดีขึ้นเยอะนะเราว่านะ ใช่ สมัยผมโต๊ะคลองเตยก็เหมือนกันครับมีแต่พัดลมครับ ผมเชื่อว่าสมัยก่อนถ้าใครก็แล้วแต่ขึ้นมารุ่นเรานะหนูนะ อาจจะเลิกเล่นก่อนวัยอันควรเพราะอะไรว่ามีทั้งอันธพาลครองเมือง <laughs> มีทั้งขโมยลูกสนุกเกอร์มีทั้งตีกันโต๊ะหนูเล่นเรือนไทยก็ไม่มีแอร์นะตอนนั้นยังไม่มีแอร์แล้วหนูคิดว่าโต๊ะสมัยก่อนเนี่ย ไม่รู้คิดเหมือนเราหรือเปล่าว่าเราชอบไรเล่นะเนี่ยแหละเป็นโต๊ะไรเล่ที่เราเล่นอยู่ที่หนูกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่อันนี้จะแทงง่ายหน่อย
แทงง่ายหลุมนะดูนะฮะหลุมเนี่ยแทง มันกว่าใช่ไหมหนูนะ
ลูกวิ่งแล้วจะรู้ว่ามันไม่ร่อนมันไม่อะไร
นี่ก็ถือว่าเป็นโต๊ะต่ำกว่า10 ปีไหมเกิน10 ปีไหมเกินนะโต๊ะของคุณหน่อยพี่หน่อยนะครับ
โต๊ะสมัยก่อนจะแทงยากเพราะว่าแต่ก่อนคำว่าโต๊ะดีๆของเมืองไทยคือโต๊ะไรเล่แล้วก็อาจจะเป็นพัฒนาการอะไรพวกเนี้ย แต่สมัยนี้ก็มีโต๊ะดีๆเยอะแต่ว่าถามว่าดีไหมก็
มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ
ใช่
แมตช์เดิมพันแมตช์แรกเพื่อนเลย เรากับหนูนี่ โต๊ะไหนวะเพื่อน
น่าจะเป็นที่เรือนไทยสมัยก่อนเรือนไทย
เรือนไทยนะ ท่านผู้ชมครับผมกับหนูนี่เล่นกันบ่อยมากเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็มีเด็กนะเราเด็กมากตอนนั้นเรา13หนู15ต่าวหลังสวนน่าจะ17เอาประสบการณ์หนูดีกว่า รายการที่หนูเฉียดตายอ่ะ ที่หนูเคยเล่าให้เราฟังแต่ผู้ชมยังไม่เคยได้รับฟังตรงเนี้ยมีกี่รายเหตุการณ์เพื่อน
ก็ตอนนั้นประมาณช่วงเกือบ20ประมาณ20ต้องไปกาญจนบุรีไปโชว์จังหวะขากลับก็ตี 2ตี 3 ผ่านบ้านโป่งก๊อฟโซโห
ใครขับรถใครขับรถ ก๊อฟโซโหนะฮะ
<laughs> เป็นคนขับเขาไม่รู้ง่วงหรืออะไรเขาก็ขับรถไปเริ่มเปิดกระจกเพื่อว่าจุดบุหรี่ก็เปิดกระจกลมก็ตีไส้บุหรี่มาติดบ่าเขาเนี่ยผมเห็นตลอดเวลาเลย
แล้วตอนนั้นหนูหลับเปล่า
ไม่หลับก็นั่งข้างหลังเห็นเขาตลอด
แค่หันมาปัด
หันมาปัดไม่เลิกแต่นี่ข้างหน้าเป็นโค้งโค้งแบบโค้งเรื่อยๆไม่ได้โค้งหักศอกอะไร
ที่บุหรี่
เขาปัดปุ๊บเขาไม่หันกลับไปเลยมันไม่เข้าใจเขาไม่เห็นโค้งหรือไง
แต่หนูได้ทราบได้ข่าวว่ากล่องคิวทิ่มเข้าไปในปอดเลย
มันคงกระแทกเข้าไปเพราะว่า พอตื่นมาอีกทีคนไม่อยู่ในรถแล้ว
อ้าว
น่าจะสลบไป
เอาแล้วทิ่มเข้าไปนี่เลือดรู้ไหมเรารู้ไหม
ทีแรกไม่รู้ก็ทำไมหายใจไม่ออกพอแตะเข้าไป เลือดเต็มมือเลยไม่กล้ามองเหมือนกันน่าจะหนักเพราะว่า มันเยอะ
และกระบอกคิวนะท่านผู้ชมกระบอกคิวนี่มันหนากว่าคิวอีกนะ
ไม่กล้ามองเพราะเห็นแล้วมันได้ยินเสียงตึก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 
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้ผู้คนจะมาช่วยเหลือ
ก็ตอนนั้นไม่นานเท่าไหร่แต่รถก็เริ่มไหม้แล้วรถเริ่มไหม้ตอนนั้นต้องปิดหน้าอกขึ้นไปเดินแล้ว บนไหลทางเองแล้ว คือเขาเรียกให้เพื่อนบอกไปเรียกมาช่วยไวเพราะหัวใจจะหลุดออกมาแล้วถามเพื่อนตอนนั้นว่าไปไหนตอนที่ให้ไปเรียกรถเขาบอกเขาไม่ทันคิดว่าเป็นปอดหรือหัวใจเขาเป็นลมตรงนั้นเลยเพราะเขาเห็นน่ะผมก็ ไม่กล้ามองเหมือนกัน
จากวันนั้นกว่าจะมาหายใจเป็นปกตินู่นนี่นั่นเนี่ยอีกกี่นาน
อยู่โรงพยาบาลบ้านโป่งสักเดือนกว่าๆแล้วกลับมา กว่าจะมาแทงก็
สนุกก็แทบไม่ได้แทงเลยไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ไม่ได้แทงกว่าเพราะออกมาก็แขนก็ติดอย่างนี้แล้วต้องมาบริหาร
ตอนนั้นคิดเลิกเล่นยัง โอเคมันไม่ได้คิดหรอกแต่ว่าเหตุการณ์มันพาไปเนาะ
ก็คิดว่าจะกลับมาแทงได้เปล่าแค่นั้นเองแต่ไอ้เลิกเล่นคงไม่แต่ จะกลับมาแทงได้ดีขนาดไหนก็ไม่ทราบ
อีกกี่นานถึงกับจะกลับมาได้เล่นเป็นปกติคิดว่าเอ้ยพอเรามาดูขยับเขยื้อนดูซิว่ามันเป็นยังไง
หลายๆอย่างมันเราสัมผัสมันเป็นอย่างเงี้ยเราแทงสนุกก็ไม่สามารถจะสัมผัสอกได้
โอ้
ช่วงนั้นเพราะมันโดนข้างนี้เราก็ มันไม่สามารถจะออกแรงนั่นได้กว่าจะเริ่มกว่าจะอะไรก็เป็นปีกว่าหรืออะไรกว่าจะเริ่มกลับมาแทงสนุกแต่ว่าก็โชคดีที่ว่า
หนูแทงเลยแทง
พอกลับมาแทงได้แล้วก็ได้ ได้รับโอกาสแข่งมาได้แชมป์แรกก็ชิงแชมป์โลกสมัครเล่นเลย
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นมาได้แชมป์โลกสมัครเล่นแล้วมีเหตุการณ์ไหนมั้งที่หนูคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้น้ำตาตกในมีบ้างไหมถึงกับร้องไห้
ก็น่าจะเป็นเสียดายโอกาสที่เอเชียนเกมเนี่ยที่ว่า
เอเชียนเกม
ในเมืองไทยที่ตอนนั้น
ที่เราเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ที่เราเล่นด้วยใช่ไหม <laughs> เป็นปีที่คุณต๋องแทงได้ห่วยแตกมากมีต๋องมีหนูมีต่ายนะวันรายการนะผมไม่ใช่หนูร้องไห้ผมมาร้องไห้เพราะว่า รับใช้ชาตินะแล้วมันทำไมนะมันมาแทงในช่วงที่ว่าเราเป็นเจ้าภาพแล้วเราแทงไม่ดีผมเลยต้องบินกลับไปให้ต่ายส่งกะแทนนะโอ้โหอ่ะหนูแทงไปด้วยโอ้โหสุดยอดเลยสรุปแล้วไม่ใช่หนูว่าผมด้วยครับแต่โดยส่วนตัวผมอ่ะผมชอบหนูตอนที่เราเล่นเดิมพันครั้งแรกนะตอนนั้นหนูออกแบบธรรมชาติธรรมชาติแต่อย่างที่บอกอะว่าพอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นการ นู่นนี่นั่นมันก็เปลี่ยนไปตามสภาพนะจะให้ใครมาพลิ้วเหมือนสมัยก่อนปะท้อ
เวลาหลังรถคว่ำมามันก็ค่อนข้างมีปัญหาการออก power มันก็ค่อนข้าง จะไม่ได้แต่นี้เราก็ต้องแก้ไขหรือปรับตัวเอา
และได้ข่าวแวบๆมานะสมัยวัยเรียนหนูนี่ มีคนมาตีหัวหนูผิดตัวอีก
ไม่ใช่นักเลงอะไรเขาหรอกแต่ว่า
ไม่ใช่นักเลงนะแต่เขามาตีผิดตัวคุณผมละงงกับเพื่อนผมคนนี้จริงๆ สรุปไปจบกันเนี่ยโดนเขามาตีหัวเราผิดแล้วไปเคลียร์กันยังไงหนูไปเคลียร์กันยังไง
ไม่มีอะไรก็ไปโรงพักก็ไปดูแล้วก็ไปจ่ายค่ายาให้เขาอีก
<laughs> โอ้มันสุดยอดจริงอะ แล้วรู้สึกเป็นยังไงเวลาไปอังกฤษครั้งแรกเพื่อนชอบไหม
มันก็ลำบาก
หนาวก็หนาว
หนาวก็หนาว
เล่นก็โอ้โหมีอะไรประทับใจบ้าง
มันก็ได้เล่นกับมือดีๆก็เราก็พัฒนาไปมันก็โอเคสนุกดี
แต่อย่างว่านะรุ่นเรามันรุ่นบุกเบิกทุกอย่างมันยังไม่พร้อมนะ
รายการก็น้อยไม่เหมือนสมัยนี้
รายการก็น้อยไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ
แข่งที 2-3 เดือนหยุดไม่รู้ก็ซ้อมอย่างเดียวรอแข่ง
ให้กลับไปอีกไปไหม
<laughs> เวลาน้อยไม่ไหว
เวลา อายุมากขึ้นกันทุกวันแล้วก็ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของหนูนี่คือลูกที่หนู แทงวันที่เล่นกับโดมินิกเดียวใช่ไหม
ใช่คือเกมมันตื่นเต้นถ้าเกิดเกมนี้ถ้าพลาดรู้สึกเขาจะไล่มาตีเสมอ
ตอนนั้นสกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่อยู่
นำเขา 8-7
8-7 เล่นถึงเท่าไหร่
เล่นถึง9
อ๋อก็ดูได้เหมือนกันนะเพราะถ้ามันไม่ลงเนี่ยมันก็จะฟัดตรงนี้ได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่และ คือลูกเนี่ยแทงมาตั้งแต่ 3-4 แดงหรือไงแล้วมาจังหวะมาแทงชมพู
และนั่นรอบชิงด้วย
ก็รอบชิง
รอบชิงด้วยท่านผู้ชมแล้วก็รอบชิงโอ้โหนี่ก็คือได้ feel ล้วนๆเลยนะ
มันก็ง่ายแต่ว่าถามเวลาตื่นเต้นแล้วมันลูกนี้มันเป็นไปได้หมด
แล้วแต่วันนั้นลูกนี้ลงใช่ไหมแล้วหนูลง
ก็พยายามนิ่งที่สุดพอเช็ดไปเนี่ยพอเช็ดไปลูกเอื่อยไปงี้แล้วแบบคนดูเฮ
น้ำหนักนี่เลย
ไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
คนดูเขาเฮก่อนลูกถึงหลุมอีกเพราะว่าเขาเห็นเราก็โดดดีใจถือทั้งเล็บทั้งคิวแบบดีใจ
แล้วมีลูกที่ง่ายที่สุดไหมที่หนูเคยแทงมาที่หนูแทงไม่ลงแล้วแบบ
มันถามว่ามันก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่า
หนูไม่มีแต่อาต๋องมีครับนี่ผมจะดูให้ผมแล้วผมแทงลูกไหนไม่ลงนี่ครับชิงแชมป์โลกสมัครเล่นที่อังกฤษเลยครั้งแรกเลยผมแทงไปอย่างนี้แทงไปคา แทนที่จะแทงสกรูสตันอะไรอยู่เสือกแทงไมคานี่แหละครับแมตช์แห่งความทรงจำ40 ปีผมยังจำได้เล่นในรอบ round robin แล้วก็ตกรอบไงมันเก็บคะแนนไงแล้วก็อีกหนึ่งปรากฏการณ์ผมเล่นกับพี่เปียบุคโลเกมละ70,000นี่ครับไม่มีใครเขาทำแต่คุณต๋องทำไปได้ ผมสู้หลุมนั้นเลยครับท่านผู้ชม เดิมพัน70,000เล่น15แดงครั้งแรกชีวิตเลยแต่ผมแทงไปในด้วย speed อย่างนี้นะ อ้าวลงอยู่เว้ยยังลงอยู่อ้าวตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยได้เล่นกับใครอีกเลย <laughs> นั่นแหละฮะคือ moment ของผมจริงๆแล้ว อย่างที่ผมบอกอะเรื่องพวกนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะฮะทั้งนักกีฬาและคนดูแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้มันเกิดขึ้นได้ฮะบางทีเราแทงไป คุณอาจจะไม่เคยเห็นคนแทงสนุกเกอร์ผมเคยเห็นคนหนึ่งแทงง้างคิวออกไปอย่างนี้นะคุณ แล้วกลับมาไม่ได้คุณเชื่อเปล่ากลับมาไม่ได้เพราะอะไรมัน pressure ความกดดันมันสูงมากถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและทำยังไงผมไม่รู้หรอกครับณตอนนั้นแต่ก็อย่าไปโทษใครครับและโทษตัวเองก็อย่าไปนานนักมันไม่ได้มีแค่แมตช์เดียวมันมีแมตช์ต่อๆไป เราไม่ได้เล่นเพื่อวันนี้วันเดียวเรามีวันข้างหน้าที่เราจะต้องต่อยอดไปใช่ไหมหนูใช่ไหมถ้าเราไปนั่งคิดว่าเอ้ยไม่ควรจะเป็นโอ้โหบดีคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็คือคนที่ทำการผิดพลาดเยอะที่สุด
สมัยก่อนเด็กๆเวลาแพ้มาจะจำลูกไหนไม่ลงจะกลับมาซ้อมต่อตลอดคือซ้อมลูกที่มันไม่ลงเนี่ยซ้อมให้เยอะๆเลยมันก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
จากวันนั้นถึงวันนี้แมตช์แห่งความทรงจำของหนูดาวดึง ที่เพื่อคิดว่าแม่มันยังประทับใจของหนูนะของหนู
ก็เอาที่ประทับใจมันก็คือชิงแชมป์โลกสมัครเล่นครับ
รู้สึกว่าปีนั้นเนี่ยหนูจะต้องเจอรอนนี่โอซัลลิวันรอบ 3-2แต่ที่ไม่ได้เจอเพราะ
ใช่แล้ว ตอนนี้แพ้ไปก่อนไม่รู้เขาบอกสภาพจิตใจไม่ค่อยดีพ่อเขา
พ่อเขาไปแทงคนตาย
เอาสภาพจิตไม่ดีเลยแพ้แล้วก็ตกรอบ
บินกลับด่วนแต่ว่าหนูก็เข้าไปอะไรนะเข้าไปชิง กับโดมินิกเดลซึ่งปีนั้นถือว่าเป็นปีใบเบิกทางให้กับหนูไปเล่นที่อังกฤษถูกไหม
ใช่
พอมาเจอรุ่นใหม่ๆรุ่นหลานรุ่นเหลนเราเนี่ยรู้สึกยังไงเพื่อนมันรู้สึกมีอะไรที่เปลี่ยนไหม
สมัยนี้เขาอาจจะแม่นแต่เชิงเขาไม่ค่อยดีกันเนี่ย
ไหวพริบอะเนาะ
ใช่ใช่ไหว
ลูกล่อลูกชน
ใช่
ความเอาสามารถเฉพาะตัวดูผมก็คิดเหมือนหนูนะมีแต่ความแม่นแต่ไม่มีลูกอื่นที่ไปขู่เขาได้เลยคือลูกล่อลูกชนลูกเค็มลูกเคี่ยวเนาะ ตรงนี้ที่เป็นห่วงคนไทยเพราะตอนนี้คนจีนเริ่มพัฒนาไปถึงเนาะหนูคิดว่าวงการที่มันพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้นไหมหรืออะไรไหม
สำหรับผมแล้วคิดว่าก็ happy ในส่วนหนึ่งเขาว่าเขามีรายการแข่งเยอะขึ้นทำให้แบบเราไม่ต้องไปเล่นอาชีพเราก็พอประคองตัวอยู่ได้
เราเริ่มเป็นรองต่างชาติทั้งตะวันออกกลางก็คือกาตาร์บาเรนอิรักอิหร่านเป็นหมดแล้วเนาะนอกเหนือจากสามทหารเสือนี่หนูมองใครเอาในประเภทที่ว่า น่าจะเป็นอนาคต ของวงการของเรา
ก็อย่างพวกที่ผมเห็นก็แทงเริ่มแทงใช้ได้ขึ้นมาอย่างพวกบอยวิภูอย่างพวก
น้องไบรท์
น้องไบรท์อะไรเงี้ย
เริ่มจะนี่เนาะ
ใช่
แต่ที่ผมเป็นห่วงอะไรไหมห่วงที่รายการของในประเทศอ่ะ มันมีรายการรองรับให้กับเยาวชนเนี่ยน้อยไป ใช่ไหมอาจจะมีหนู2หนู3ตอง2ตอง3มันมีไม่ได้เพราะตอนนี้เขาจับเยาวชนเนี่ยไปรวมกับรุ่นใหญ่อย่างพวกเราอะนะมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยกลัวเขาจะท้อถ้าเขาผ่านเราได้เรายอมเป็นสะพานให้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเขาผ่านเราได้ก็ดีไปแต่ถ้าผ่านไม่ได้มันก็เหนื่อยนะหนูเนาะ วงการเพื่อนคิดว่าวงการมันจะดีขึ้นได้ดีขึ้นกว่านี้ไหม
ถามว่าอยากไหมก็อยากดูระดับไประดับโลกไอ้ระดับเมืองไทยเนี่ยมันก็โอเคแล้วระดับโลกถ้าเราไม่ต่อเนื่องแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จบ
รู้แต้มไปด้วยเลย ใช่เดี๋ยวเราอาจจะขาด อะไรขาดซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมซูเปอร์ฮีโร่ขาดไอดอล นี่แหละฮะเราต้องมาช่วยกัน ปีนี้นะเพื่อนเราสองคนหนูก็55เรา53แล้วเราจะเลิกเล่นกันเมื่อไหร่เพื่อน <laughs> คำถามแปลกๆแต่คนอยากรู้เรายังอยากรู้เลยเราจะเลิกเล่นกันเมื่อไหร่ดีหรือเราจะเล่นไปเรื่อยๆ
เมื่อไหร่ที่โรคภัยมาสู่ตัวก็เลิกมานานครับตอนนี้
อย่างตอนนี้ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะแต่นี้เราก็
ร่างกายยังสู้ได้อยู่
enjoy กับเกมนี้ฮะ ครับผมแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนผมหนูดาวดึงนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงที่เราเล่นกันมาสู้กันมาเดิมพันกันมาจนเรามาเป็นเพื่อนรักกันและทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็อยากให้หนูเนี่ย สู้ต่อไปนะเพื่อนก็อย่าลืมนะรายการ Table Memory ต๋องกับหนู EP 1 นะครับและอยากให้หนูฝากแฟนคลับของหนูด้วยว่าให้ติดตามในช่องทางไหนบ้างเพื่อน
ก็สมัยนี้มันมีช่องทางทางเฟซทางอะไรก็มันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะต้องไม่ต้องรอดูถ่ายทอดสดเดี๋ยวนี้เฟซถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีรายการ 6แดงของยูสนุกเกอร์
ใช่ยูสนุกเกอร์
แล้วก็15แดงของทางสมาคมนะเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดเกือบ14-15 รายการนะใครๆก็แล้วแต่ที่เป็นแฟนคลับพวกผมและหนูนะฮะจะเข้ามาคอมเมนต์เราก็ได้ไม่ว่าจะไปโต๊ะไหนก็ได้หรืออยากให้เราไปสัมผัสหรือไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนก็ได้ก็ติดต่อเราเข้ามานะครับผมเลยเดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่
สำหรับช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ กลับมาพบกันในช่วงที่2ครับไปดูช่วงให้การสนับสนุนของเรานะครับ เครื่องดื่มโปรไวต้าและเครื่องดื่มโปร150เครื่องดื่มโปรไวต้าครับมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับวิตามินซี B3 B5 และ B6 แคลอรี่ต่ำเพียงแค่30แคลอรี่ช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันกับร่างกายของท่านเช่นเดียวกับวัคซีนและเครื่องดื่มโปร150มีวิตามิน B3 B6 และ B12 เหมาะสำหรับนักกีฬาและผู้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับกลับมาในช่วง2เราครับไปดูเรื่องของกีฬาเชียร์ปอมปอม
โอ้โหสวยงาม
นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยพี่ดามครับเราส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องเนื้อหาสาระของสมาคมเชียร์นะครับ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเชียร์หรือว่าปอมปอมเป็นยังไงก็คือกีฬาต่อตัวที่มีแต่งตัวกันสวยงามนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของฮิปฮอปด้วยรายละเอียดนะครับก็คือทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบสายบุญวีรบุตรนายกสมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยแล้วก็ประธานสหพันธ์กีฬาเชียร์แห่งเอเชียพร้อมด้วยอาจารย์โจ้ สุธีศักดิ์นะครับภักดีเทวา อุปนายกสมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วย นายตรองสิริวัลหัวหน้างานวิเคราะห์และพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาประเทศไทย ก็ร่วมกันเป็นประธานแถลงข่าวส่งนักกีฬาเชียร์ทีมชาติไทย เดินทางไปเข้าร่วมทำการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์ประเทศไทย เอ้ยโทษครับชิงแชมป์โลก รายการ The ICU World Cheerleading Championship ซึ่งกำหนดทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน 2566 ก็คือในปลายเดือนนี้ ณ เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีนักกีฬาฮิปฮอปแล้วก็นักกีฬาปอมปอมจากประเทศชั้นนำทั้งทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียเนี่ยเข้าร่วมทำการแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก ในการนี้สมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทย ส่งนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 24 คน แบ่งเป็นนักกีฬาปอมปอม 2 คน นักกีฬาฮิปฮอป 2 คน แล้วก็นักกีฬาฮิปฮอปทีมอีกจำนวน 20 คนนะครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูลีลาของปอมปอมหญิงนะครับแล้วก็ฮิปฮอปชายรวมถึงฮิปฮอปทีม 20 คนครับว่าลีลาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ขอเสียงปรบ
สวัสดีครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport of the Day ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจชูติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ